ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นเลขเด่น3ตัวบนนะครับ เป็นข้อมูลชุดที่4นะครับ สูตรที่4นะครับ ก็ใน3สูตรที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ ว่ามีเลขเด่น เลขอะไรบ้างนะครับ ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปชมคลิปเก่าได้นะครับผม ก็ในงวดนี้นะผมเรามาย้อน ดูกันนะครับ สถิติ8งวดนะผมมีเลข ไหนที่เข้าบ้างนะผมก็ไปดูกันเลยครับ งวดนี้นะครับเลขเด่นของเรานะครับ ได้เลข2 3 4นะครับ งวดนี้ออก3 9 5นะครับผม เลข3เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาเด่น2 3 4นะครับ ก็เลข3เข้าอีกนะครับที่หลักร้อยนะครับผม งวดต่อมาเด่น901นะครับ ก็เลข0เข้าที่หลัก10บนนะครับ งวดต่อมาเด่น2 3 4นะครับผม เลข3เข้าที่หลัก10บนอีกแล้วนะครับ งวดต่อมาเด่น3 4 5นะครับผม ก็เลข4นะครับเข้าที่หลักร้อยบนนะครับ งวดต่อมาเด่น5 6 7นะครับ ก็เลข7ของเรานะครับเข้าที่หลัก10บนนะครับ งวดต่อมาเด่น5 6 7ก็เลขของเราก็เข้าที่ หลักร้อยนะครับเลข7เข้าที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผม และงวด ล่าสุดนะครับ เด่น7 8 9นะครับก็เลข7เข้าที่หลัก10บนนะครับงวดนี้ ส่วนงวด วันที่16นะครับพฤษภาคม2564นะครับผม เลขเด่นของเรานะครับชุดนี้นะครับสูตรนี้นะครับได้เลข3 4แล้วก็เลข5นะครับผม เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเลข3 4 5จะมีติดมาใน3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือว่า3ตัวบนหรือไม่นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านนะครับ ก็หากท่านติดตามทางช่อง YouTube ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ